เอาตัดไปแกงแล้ว
สวัสดีค่ะ มานี่มาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะบ่ฮู้ว่าจะได้ว่าได้ค่ะนะมาให้มาค่ะ แมนบัดค่ะ FC มากับ FC ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าสิมีบ่
มาหาเห็ด
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า หาเห็ดใส่กันเด้อพี่น้อง เบิ่งว่าสิมีบ่
ฮอดไสละคั่วไก่สิฮอดแล้ว
บัวจ้ะ มันเฒ่าทีมพี่น้องเอ้ยนั่น บ่ฮู้
เอ้ยอันนี้ก็ดอกขาวเลยนี่
ใส่คะ
นี่นี่ นี่นี่นี่แล้วก็นี่
เฒ่าทีมเบิดพี่น้องเอ้ยพี่น้องป่องป่าย
นี่นี่
เนี่ย เฒ่า มึงดูน่ะ เฒ่าเบิด
นี่ในดอกนี่ค่ะ
เนี่ย อันนี้ก็เฒ่า นี่ นิ่มเลยค่ะ
เอาไว้เสียบอีหมอ
เนาะ
เดี๋ยวมันเสียบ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 
เห็นไหมพี่น้อง หาใส่กันหาใส่กัน นั่นเลย อันไปอย่างได้ค่ะเฟิร์นมันเนี่ยมันสูงแห้ง ย่างยากเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง แม่นบ่ใส่ เอามีหอนมองสองสามพี่น้องโอ้ย มึงด้วย มันอันนี้เลี้ยงมันเท่าเบิดแหม เท่าจนนี่พี่น้องเอ้ย ดูนี่ นี่เห็นว่า เท่าจนว่าบ่ฮู้สิเท่าจังใดแล้วเนาะ พี่น้องจ้าเท่าที่มันไม่ได้กินดอกเด้อมื้อนี้นะ เอาดอกนี้นะ เออดอกนี้ก็นิ่ม
ไม่มีเลย
คุณน่ะ
เน่าหมด
เนี่ยดาวเบิร์ด เนี่ยสิ
ไม่อากาศมันฝนตกชุ่มฉ่ำเกินไปตอนอาทิตย์ก่อนโน้นก็
เนี่ย ฝนมันหลายฝนอะ
แห้ง
ฝนมันเยอะเกินนะ มีไหมนั่น
เอายายเกี่ยวไปยังยายเกี่ยว
พี่น้องจะเห็น แล้วคุณว่า เนี่ยฝุ่น เห็ดโอ้ยเท่ามดนี่ เนี่ยพี่น้อง แม่นมดเลยนี่แต่มันเท่านี่ ใช่หมดเลยเท่า
นะทางโน้นก็แก่หมดแล้ว
เท่าหมดแล้วนี่
เขาจะตัดด้วยต้นไม้เข้าไป มันเป็นลาด้วย เออมันง่ายฝนตกเยอะมันชุ่มเกินไปแล้ว ก่อนโน้นก็แห้งก็แห้งจนไม่ออก
วันนี้ชุ่มไปหน่อย
เออ
มันดูดน้ำไปเยอะมันก็เลยเป็นรา
ตกทุกวัน
เออนะ
ตกตอนเย็น
เพิ่นว่าโทษฝนอีกพี่น้องเอ้ย ฝนมันหลายหลายเพิ่นว่า เนี่ย อันนี้เจ้าเห็ดอีหยังเลยนี่พี่น้อง เห็ดอะไรคะ
ฉีดไว้เดี๋ยวหน้าร้อน
เห็ดอะไรไม่รู
เพราะเรายังไม่ได้ออกมาเลยนะ
้ จัก
เดี๋ยวเรากระตุ้น
ก็จะอยู่ไสกันเนาะ แม่พี่น้องปลาเห็ดนี่ดูเนี่ย
ปลาเฟิร์น
ก็หาเห็ดกัน
โอ้ยอยู่คนเดียวอยู่ด้วยนะ เนี่ย เออ เป็นโล
พี่น้องมันเถาถิ่ม เสียดายเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นเผาไหม
เท่าจ้ะ เท่าหมด
อันนี้ก็สวย
เท่าหมดเลี้ยว
เฟิร์นนี้เห็นหน้าจอ เห็ดมันปูป่ะนี่
เห็ดมันเห็ดแบบไหนเห็ดมันปูบ่โหจักเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันปูเลยแต่ว่ามันมีแค่แถวเดียวมีสองต้น
ปกติของเขาจิเต็มเนาะ
มอเป็นห้างเลย
ฮอแลนด์บ่มีเด้อค่ะ
อันนี้ก็เน่าแล้วเห็นไหมนี่นี่ นี่ มันเน่าเลย
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเลย
นี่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  ดอกนี้นี่หนุ่มไหม
แก่หมดแล้วไม่เอาหรอกมาดูเฉยๆไม่เก็บหรอก
โอ้ยเท่านี่มันนะ
ไม่ใหญ่แก้วไปเหยียไหนเนาะ
จ้าจังวะ นี่เนี่ยเห็นบอกมันเป็นลาหมดเลย ใส่ล่ะ
ปูน มีคนหลงป่านำพี่น้องจ้ะ เอิงเด้อ ตามหาหมูเดี๋ยวบัดนี้หมูเสียโอ้ย
พูดเสียมันจะด่างอยู่พูดอยู่พูดอยู่พูด คนหาอยู่พูดเห็นแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วพุ่น โทรหากันเลยค่ะยุคนี้ยุคสมัยใหม่เนาะหมูหายค่ะ มานำกันสี่คนหายผู้หนึ่ง จักเสือส่วนใดพี่น้องจ้ะสรุปแล้วบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะหากันก่อน หมูหาย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นมันฝนไม่ตกนะนี่มันตกเลยมันขึ้นเยอะมันขึ้นหน้าดูเลย
ที่ไปเจอขี้ม้าน่ะ
โอ้ยเดินไปตรงนั้นเนี่ยเป็นกองเลยว่ะ
แม่นสม
พักเพิ่นว่า นะ เพิ่นเมื่อยนะพักว่าซั่นว่าโอ้ยพักกับพักเอานั่งนั่ง
ผักสมอ
เอาไหมวะ
เออ พอตอนปล่อยเฮ็ดเถาห้องที่ว่าตาผู้ตา
อ้าวของไม่อ้วน
ไม่ยังล่ะนี่กินบ่เป็นอันแนวสิอย่ามาให้กิน
กินไม่เป็น แกกินไม่เป็น
กินแล้วไม่อ้วนนะ
แนวบ่กินไม่เป็นจริงๆน้ำแบบนี้
ไม่เอาไม่อยู่
ถ้าเป็นเม็ดอะไรปนนี่ไม่กินถ้ามันหวาน
โอ้ยเนาะแบสเซนเนาะ
นั่นละแล้วซ้ำ เป็นไงเป็น
ต้นละปูน
ต้นละพูน
ที่ไหน
พันยาวได้อีก
โอ้ยเอ้ยลูกสาวเขา
ไม่ใช่
แต่ตามนี้
พี่สาวเนี่ย พี่สาวพูด
<laughs> เดี๋ยวนะพี่น้อง มันเถา
มันใช่เหรอ ว่ามันแก่ว่ามันก็ตาดีขนาดเขาแล้วยังเห็นเลยเนาะ โอ้ย
มันเถาที่เม
มันิตาดีที่กันเท่าอีดี
ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาอัน
โอ้ยเสียดายเด้เนาะแม่เนาะ
ครบทีมได้ค่ะมื้อนี้ สองค่ะ ครบสวค่ะ เห็นมาพี่น้อง บ่ได้เด้อค่ะงวดนี้บ่ได้มาซื่อๆนะคะเมื่อไปละค่ะพ้อกันนะพ้อกันปีหน้าเด้อค่ะเด้อคีเพจเนี่ย
เฮ้ย
ไปละค่ะบ๊ายบาย